I have these lucid dreams where I can move
'Cause I'm lost in the way.
ไปสุงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับช่องน้องสีนวลเมืองยางอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิป หลังบ้านนะคะ ส่วนหลังบ้านนะคะ คือว่าวันนี้น้องสีนวลจะมาเล่าเรื่อง ประเพณี ควายชนนะคะของเมืองยางนะคะ ว่า ในงานประเพณีมียังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ น้องสีนวลขอพูดเนาะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คือบางท่านบางคนก็อาจจะคิดว่าเนี่ย ผู้คนเหล่านี้นะคะ ที่เอาควายไปชนกันเป็นคนที่แบบว่าไม่มีคุณธรรมศีลธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในมุมมองของน้องสีนวลนะคะ คือควายชนกันมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ ผิดธรรมชาตินะคะ ควาย ชนกัน มันก็ไม่แปลกนะคะ มันไม่ได้ผิดธรรมชาติ เพราะว่าควายก็ต้องต่อสู้กันนะคะ เพื่อ เขาของควายก็คือ อุปกรณ์ที่ป้อง อะไรอะอาวุธเนาะไม่ใช่อุปกรณ์ก็เป็นอาวุธที่ป้องกันตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนอย่างเช่น คนเรานี่แหละก็มีเท้ามีมือเพื่อที่จะป้องกันตัวใช่ไหมคะ อย่างเช่นแต่จะมีคนมาทำร้ายเราเราก็ต้องต่อสู้ด้วยเท้าเรามือเราใช่ไหมคะ ควายก็เหมือนกันแหละ ก็ต้องต่อสู้กันด้วยเขานะคะ ก็มันก็คือ แบบไม่ได้ผิดธรรมชาติอย่างแบบไก่ชนกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ผิดธรรมชาตินะคะ คือมันเป็น ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะบางคนคิดว่าเนี่ยมันบาปอะไรอย่างงี้นะคะ แบบ เอาควายมาชนกันมันบาปเป็นคนที่แบบว่า คนไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็ต้องคิดแบบในแง่บวก แง่ลบ มองโลกในแง่ดีทั้งแง่ร้ายด้วยนะคะ อย่างเช่นคนฆ่าปลาฆ่าสัตว์ฆ่าหมูฆ่าไก่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นว่าเนี่ยบาปหนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอ้าวถ้าสมมุติว่า ลองคิดดูนะคะ คนที่มาว่าเราแบบนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไปซื้อเนื้อไก่ซื้อเนื้อปลากินทุกวันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ โดยที่แบบเขาไม่ฆ่าแต่คนอื่นเขาฆ่ามาขาย แต่เขาก็ยังเป็นคนซื้อกินนะคะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยคนฆ่าบาปแล้วคนซื้อกินบาปหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็อยากจะบอกว่า มันควายชนกันมันก็ไม่ได้ผิดธรรมชาตินะคะ มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบเราอ่ะในมุมมองเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนนะเอ้ยเอาควายชนกันเนี่ยคนเนี่ยไม่มีคุณธรรมศีลธรรมเลยนะคะเอาแต่ถ้าสมมุติว่าในมุมมองของควายนะคะ ก็จะมองคน มนุษย์อะไรไม่มีสมองไปชกมวยกันต่อยมวยกันเพื่อที่จะได้รางวัลเพื่อที่จะมีชื่อเสียงนะคะ เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคนเราก็ยังมีแข่งขันชกมวยกันโดยที่ต้องเจ็บตัวนะคะ มันก็แบบนี้นะคะ ควายก็เหมือนกันแหละควายชนกันมันก็เหมือนการแข่งขันอย่างหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนทราบก่อนนะคะ ก่อนที่แบบจะคิดว่า เอาควายมาชนกันไม่กลัวบาปหรออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่ใจเรานะคะ เพราะว่า ถ้า ไม่มีใครที่แบบว่าเลือกเกิดได้เนี่ยฉันจะเลือกเกิดเป็นมนุษย์เพื่อที่จะได้เอาควายชนกันเอ้ยฉันจะเลือก ฉันไม่อยากเกิดเป็นควายเพื่อกลัวที่กลัวมนุษย์เอาไปใช้ทำไร่ทำนาทำงานอะไรอย่างนี้นะคะต้องส่วนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่ใจเรา ก็บางคนบอกว่า เนี่ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ อันนี้ก็ผิดศีลนะคะผิดศีลแต่ คนที่ฆ่า ไม่ใช่ว่าคนที่มันอยากฆ่าไม่ใช่แบบ ด้วยแบบอยากฆ่านะคะคือมันเลือกไม่ได้ถึงจะแบบต้องฆ่าอะไรประมาณนี้นะคะคนไม่ฆ่า ก็ไม่บาปแต่คนฆ่าบาปแล้วคนซื้อกินอะบาปไหมคะ <laughs> อันนี้ก็อยากจะ ให้ทุกคนแบบว่าคิดในแง่ดีในแง่ร้ายคิดบวกคิดลบบ้างนะคะอาจจะเพราะว่าควายชนกันบางคนก็คิดว่าเนี่ย คนนี่แบบจิตใจไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะเอาควายมาชนกันให้ควายเจ็บตัวอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยก็มันก็เหมือนควายต่อสู้กันก็เหมือนคนชกมวยกันนั่นแหละค่ะควายก็มีเขาเพื่อเป็นอาวุธปกป้องตัวมนุษย์ก็มีเท้ามีมือเพื่อที่จะปกป้องตัวนะคะมันก็เหมือนกันคือมันไม่ได้ผิดธรรมชาตินะคะที่เมืองยางแบบจะมีประเพณีแบบว่า ควายชนกันนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกก่อนที่จะเล่า เรื่องงานประเพณีงานชนกันเนาะควายชนกันนะคะประเพณีงานชนกันไม่ใช่ประเพณีควายชนกันนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบ แจ้งใจนะคะก็คิดในแง่ดีบ้างแง่ร้ายบ้างนะคะก็นี่แหละค่ะ ก็อธิบายให้ฟังก่อนเนาะโอเคงั้นเรามาเข้าเรื่อง ตอนนี้มันก็เป็น ช่วงเวลาที่ถ้าบ้านเมืองปกตินะคะเมืองยางก็จะมีงานควายชนกันแล้วนะคะควายชนกัน ประเพณีควายชนกันเนาะ ถ้าประเพณีควายชนกันเขาจะจัดนะคะเขาก็จะจัดที่เมืองหลวยก่อนนะคะเพราะว่าถ้ำควายเขาแสงมันอยู่ที่ใกล้ๆเมืองหลวยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็ต้องเมืองหลวยต้องจัดงานก่อนนะคะถึงเมืองยางหรือเมืองแผนถึงจะได้จัดตามนะคะไม่อย่างนั้นคือมันไม่ได้คือมันจะมีปีหนึ่งอะที่แบบว่าเมืองหลวยยังไม่จัดแต่ว่าเมืองยางจัดก่อนนะคะแล้วมันก็แบบ บ้านเมืองก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะคือมันไม่ได้เนาะอันนี้ก็ เขาว่าไงดีอะมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้นะคะ <laughs> คือมันไม่ดีเนาะมันเป็นประเพณีที่แบบว่าในเมื่อถ้ำควายเขาแสงถ้ำควายเขาแสงนะคะมันอยู่ที่เมืองหลวยเนาะเมืองหลวยวันเต้านะคะยังขายนะคะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าเมืองหลวยอะ มองไปตรงๆก็จะเห็นถ้ำเลยนะคะอย่างนั้นถึงเมืองหลวยต้องจัดงานก่อนนะคะจัดงานประเพณีควายชนกันก่อนนะคะก็จะจัดเป็น ครั้งแรกของปีเลยค่ะที่แรกของปีนะคะที่แรกของทุกๆปีแหละค่ะเมืองหลวยจัดแล้วเมืองยางถึงจะได้จัดนะคะแล้วก็เมืองแผนหรือเมืองอะไรจะจัดก็จัดได้นะคะแต่ว่า ถ้าก่อนที่ควายจะชนกันอ่ะเขาก็ต้องเอาคนมาชนกันก่อนนะคะ คนชนกันก่อนถึงควายจะได้ชนกันนะคะเอ้า คนมีเขาหรือเปล่านะคะคนไม่มีเขาแต่ว่าเอาหัวเนี่ยเอาหัวชนกันก่อนนะคะแบบ คนสองคนต้องมาชนกันก่อนแล้วถึงจะเอาควายชนกันนะคะอันนี้ก็มันก็มีประเพณีเนาะมันก็มีเรื่องมีราวกันแหละนะทุกท่าน อันนี้โอเคในเมื่อเขาชนกันยังไงจัดงานกี่ครั้งอะไรยังไงอย่างเช่นแบบว่าสมมติว่า เมืองหลวยจะจัดงานควายชนกัน3ครั้งนะคะมันก็ต้อง3ครั้งก็จะกลายเป็น15วันนะคะอย่างเช่นแบบเราชนกันวันนี้ จัดงานควายชนกันวันนี้แล้วก็ต้องพักไป4วันแล้วก็ถึงจะชนกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องจัดอีก1วันนะคะแล้วก็ เราต้องเว้นนะคะ ชนวันหนึ่งเว้น4วันแล้วก็ต้องชนอีกวันหนึ่งก็เว้น4วันอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานควายชนกันเนาะ แล้วผู้คนที่ไปเที่ยวในงานมี เป็นผู้คนแบบไหนบ้างก็เป็นผู้คนทุกเมืองนะคะเป็นคนทุกเมืองเลยค่ะอย่างเช่นแบบเมืองแผน เมืองลาเชียงตุงอะไรอย่างนี้นะคะอย่างเช่นแบบ คนเมืองยางที่ไปอยู่ประเทศไทยแต่ก็ยังกลับมาเข้างานประเพณีควายชนก็มีนะคะว่า1ปีละ1ครั้งนะคะคือมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองยางนะคะที่เมืองยางเป็นที่รู้จักก็เพราะเรื่องราวของถ้ำควายเขาแสงแล้วก็งานของควายชนกันนี่แหละค่ะเมืองยางเป็นที่รู้จักว่าเมืองยางที่มีงานประเพณีควายชนกันนั่นแหละนี่แหละค่ะคนเขารู้เลยค่ะว่าเป็นเมืองยางเมืองนี้นะคะเขาก็จัดทุกปีนะคะ แล้วถ้าควายชนกันคนก็มาเข้าคนแล้วแต่ใครเนาะอยากจะมาเข้าแต่ว่ารู้สึกว่างานอย่างนี้นะคะมันมี ดึงดูดอ่ะมันมีความดึงดูดผู้คนที่อยากจะมางานนี้มากเลยนะคะไม่ว่าคนที่ไหนก็ยังต้องมานะคะบางคนอยู่ไกลก็ มาค้างนะคะมาล่วงหน้าวัน2วันนะคะ แล้วก็จะมีคนขายของเยอะแยะเลยนะคะขายข้าวหลามขายข้าวสมแล้วก็ขายผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีไก่ชนกันก็มีด้วยนะคะ โดยที่แบบบ้านเมืองที่แบบมีการ ต่ออะไรนะเขาเรียกอะไรอะการพนันอะไรอย่างนี้นะเขาจะมีหมากอะไรเขาเรียกหมากคกคักนะคะที่มันจะมีลูกอยู่3ลูกแล้วเราดึงลงมานะทุกคนก็จะมี1 2 3แล้วก็จะมี อะไรอะ กระต่ายนกยูงม้าหรือช้างอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็มีนะคะแต่แล้วแต่บางปีนะคะแต่เมืองยางเมื่อปีที่แล้วไม่มีนะคะเขาไม่ให้จัดนะคะว่าการพนันเขาไม่ให้จัดนะคะก็จะมีแต่งานควายชนกันแล้วก็มีผู้คนมาขายของเยอะแยะมากมายเพราะว่าน้องสีนวลกับน้องเหล่าเงินนะคะเมื่อปีที่แล้วก็เคยไปเป็นแม่ค้าขายของขายปิ้งย่างขายส้มตำในงานควายชนมาแล้วนะคะก็คึกคักมากนะคะแบบ ได้กำไรเยอะนะคะแต่ก็ต้องลำบากหน่อยเพราะว่าต้องขนของถ้าเป็นจัดงานไกลหน่อยอย่างนี้ก็ต้องไปนอนค้างนะคะแต่น้องสีนวลกับน้องเหล่าเงินก็เคยไปขายที่ เมืองหลวยนะคะเมืองหลวย แล้วก็เมืองยางนะคะ2ที่นะคะก็ได้กำไรนะคะคนละ 1,000 หยวนนะคะก็ได้กำไรคนละ 5,000 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคแต่มันก็คุ้มค่านะคะเพราะว่า คุ้มกับการที่เรา ขนของไปนะคะขนของไปขาย ถ้าสมมติว่างานจะเริ่มพรุ่งนี้เราก็ต้องไปดูที่อยู่ที่ขายเราวันนี้ไว้นะคะ แล้วก็ต้องไปเช่าของซื้อของเตรียมของโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างนี้ไว้นะคะ แต่ว่าโชคดีที่แม่น้องสีนวลเป็นคนขายของนะคะ เป็นคนขายเสื้อผ้ากางเกงอะไรแบบนี้เนาะ ว่าเป็นอันนี้เป็นงานอาชีพนะคะ อาชีพหลักของบ้านน้องสีนวลนะคะ ก็จะเปิดร้านขายเสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ ก็จะไปขายตามทุกงานนะคะ อย่างเช่นงานปีใหม่จีนอย่างนี้ก็จะไปขายทาง เมืองปอกอย่างนี้นะคะ เมืองปอกเมืองแผนหรือหัวเต้านะคะ นี่มันจะเป็นไปทางเขต2นะคะ ก็จะไปขายไปเที่ยวขายเนี่ย มีช่วงมีแค่ปีนี้แหละที่น้องสวนได้อยู่บ้านกับพ่อแม่เยอะนะคะ ถ้าทุกปีนี่คือ ได้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ อยู่แล้วก็เฝ้าบ้านทำกับข้าวเลี้ยงคุณปู่เพราะคุณแม่ต้องออกไปขายของต่างที่นะคะ คุณพ่อเป็นคนขับรถคุณแม่ก็เป็นคนไปช่วยกันขายของนะคะ ไปถ้าเป็นปีใหม่จีนก็ไปนอนสักประมาณ3คืนแล้วถึงจะมากลับมานอนบ้าน1คืนแล้วก็ไปอีก3คืนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ให้น้องสนเป็นคนเฝ้าบ้านทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอ๊ะทำไมน้องสนทำไมถึงเก่งทำกับข้าวเก่งดูแลบ้านเก่งเพราะว่า ก็เคยอยู่คนเดียวแบบนี้มานานนะคะ ได้ทำกับข้าวเลี้ยงคุณปู่เพราะคุณแม่ต้องออกไปทำงานค้าขายนะคะ ไปขายของต่างที่ต่างแดนอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่ค่อยแบบได้อยู่บ้านนะคะ มีปีนี้แหละที่พ่อแม่อยู่บ้านนะคะ พักผ่อนอยู่บ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นช่วงนี้คือไม่รู้ว่าคุณแม่จะไปขายของในงานคอยชวนที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะคะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะ อันนี้ก็ แล้วก็ถ้าเราไปขายของในควายชนกันแล้วที่อยู่ล่ะนะคะ เพราะว่าแม่น้องสนก็ไปเคยขายมาเกือบจะ20กว่าปีนะคะ ก็จะมีที่อยู่เป็นของใครของมันนะคะ อย่างเช่นเนี่ยที่นี่ก็เป็นแม่น้องสนขายมาประมาณ20กว่าปีมันก็จะเป็นที่ของแม่น้องสนนะคะ ก็ไม่มีใครแย่งนะคะ แต่ในงานคอยชนกันนะก็จะเจอปัญหานี้แบบเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นคนเพิ่งมาใหม่ก็จะมาแย่งที่คนที่แบบขายมา10กว่าปีนะคะ อย่างนี้ก็อันนี้ปัญหาที่แบบเจอ ในงานคอยชนกันนะคะ เพราะคนที่เพิ่งมาขายของอย่างเงี้ยก็จะมาอยากจะมาแย่งที่คนที่ขายมาประมาณ10กว่าปีนะคะ ก็ไปทะเลาะกันบ้างอะไรเถียงกันบ้างอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็แบบตลกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เหมือนแม่น้องสีนวลเขาขายมาแบบขายทุกที่นะคะ เมืองยางก็มีที่เป็นของตัวเองนะคะ ในงานคอยชนกันเนาะ เมืองหวยก็มีที่เป็นของตัวเองนะคะ ก็ในเมื่อเราขายมาหลายสิบกว่าปีก็ต้องมีที่เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็จะไม่มีคนมาแย่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่เหมือนน้องสีนวลกับน้องเหล่าเงินก็เพิ่งไปขายเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่มีที่เป็นของตัวเองนะคะ ต้องเช่าของคนอื่นเขานะ อย่างเช่นแบบคนอื่นเขามีแต่ว่าปีนี้ไม่ได้มาขายก็ปล่อยให้คนอื่นเขาเช่าแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าห้องว่า1ห้องเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ เป็นงานนะคะ งานคอยชนกันแหละค่ะ ก็จะมีคนไปขายของกินปลาเมี่ยงปลาทูเดี๋ยวน้องสนจะเอาวิดีโอมาเอาไม่ใช่เอารูปภาพมาใส่ไว้ท้ายคลิปนะคะเผื่อ ทุกคนจะได้เห็นตามตาเนาะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างในงานคนเยอะไหมคึกคักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็เขาว่า เดิน3เปิ้นก็อาบน้ำปุงเดิน4ก็มีปอยโตกายยิงตั้งใจมาแอวกันเป็นหมู่ใจเล่ยิงมาแอวกันเป็นกูนะคะอันนี้ก็ เดิน3เขาก็จะอาบน้ำปุ่งเมืองยางมีน้ำปุ่งนะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้ร้อนสักเท่าไหร่นะคะเดิน3ก็อาบน้ำปุ่งเดิน4ก็มี ปอยโตกายก็คือควายชนกันนะคะก็เดิน3ก็อาบน้ำปุ่งเดิน4ก็มีปอยโตกายยิงและชายมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ ชายและยิงมาเที่ยวกันเป็นคู่นะคะอย่างนี้แหละถ้าใครแบบ <laughs> ในงานก็จะเห็นบ่าวสาวเข้ามาเที่ยวกันเป็นคู่เพราะแดดมันจะร้อนใช่ไหมคะก็ถ้าใครอยากรู้ว่า เอ้ยคนนี้มีแฟนหรือเปล่าไว้รอดูตอน ควายงานควายชนกันนะคะก็จะเอ้ยผู้ชายก็จะกางร่มให้กับ ผู้หญิงนะคะก็ผู้บ่าวก็จะกางร่มให้กับผู้สาวนะคะเพื่อไปเที่ยวงานไปคอยชนกันนะคะคือมันแบบ มันสนุกมากเลยอะแต่ว่าเสียดายที่ปีนี้อาจจะไม่มีนะคะเพราะว่าโควิดนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะปีนี้ไม่มี แต่ก็ปีหน้าถ้าโควิดหายก็มีอยู่นะคะแต่ว่าน้องสนก็จะเอารูปภาพที่ผ่านมาหลายๆปีมารวมกันทิ้งไว้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็ ถ้าจัดนะคะ เมืองรวยต้องจัดก่อนแล้วเมืองยางถึงจะจัดแล้วก็เมืองแผนนะคะ เมืองแผนเมื่อปีที่แล้วจัดแบบ โอ้จัดเยอะมากนะคะเกือบจะเดือนนึงนะคะ ชนกันประมาณ4ครั้ง5ครั้งนะคะคอยชนกันแล้ว1ครั้งแล้วก็ต้องเว้น4วันนะคะแล้วก็ชนกันอีก1วันเว้น4วันนะคะก็5ครั้ง ประมาณ25วันนะคะ ระหว่างวันที่เขาแบบว่า อะไรอะวันว่างๆอย่างนี้นะคะวันที่ไม่ได้ชนแต่ก็มีคนไปขายของอะไรอย่างนี้เนอะค่ะแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนเยอะเนาะอย่างเช่นเหมือนแม่น้องสวนถ้าจะไปขายที่เมืองแผนมันจะไกลหน่อยนะคะไกลก็จะต้องไปนอนค้างคืนนะคะไก่ก็อะไรเนี่ย <laughs> ไก่ต่อของคุณพ่อนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ สงสัยแบบโอ๊ยน้องสวนพูดเยอะอะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดพูดนะคะไก่มันอาจจะบ่นให้น้องสวนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าแบบไป น่าจะใช่ <laughs> ถ้าแบบเป็นที่ที่แบบเมืองแผนอย่างนี้แม่น้องสนก็จะไปนอนค้างคืนนะคะถ้าไกลก็ไปจะเก็บของไว้แต่วันนี้แล้วก็วันนี้ตอนเย็นนะคะตอนเย็นก็จะไปนะคะไปขายตั้งแต่ตอนเย็นไปนอนค้างนะคะเพราะไปตอนเช้าอย่างนี้คือมัน ไม่คุ้มค่าทุกคนตื่นแต่เช้าไปแล้วก็ไปจัดของวางของใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเย็นก็ต้องเก็บกลับมาอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่านะคะก็จะไปนอนค้างนะคะนอนค้างถ้าไกลก็ไปนอนค้างอะค่ะขายของดีก็ตีน้อย บางทีก็ไม่คนแต่ว่าคนที่ ไปเที่ยวก็เป็นคนแก่ก็มีเยอะนะคะเพื่อที่จะไปดูควายชนกันเนาะแล้วก็จะมีบ่าวสาวอะไรอย่างงี้เยอะมากเลยนะคะก็ จะใส่ชุดไทยใหญ่หรือแต่งตัวอะไรยังไงก็ได้เป็นงานที่แบบว่าแต่งตัวแข่งกันก็ว่าได้นะคะแข่งความสวยกันก็ว่าได้เลยนะคะแต่ตอนนี้คือไก่ ถ้าถามว่า ควายชนกันแล้วแบบได้รางวัลไหมนะคะ มีรางวัลให้ไหมมีนะคะ คือมันก็เหมือนกับคนเราแหละ เหมือนกับมนุษย์เราต่อยมวยกันก็มีรางวัลก็มีคนแพ้มีคนชนะนะคะ ก็มีรางวัลที่1รางวัลที่2นะคะ ก็มีเหมือนกันแหละค่ะ ก็อย่างเช่นแบบควายนะคะ ถ้า ในเมื่อควายมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนคนที่แบบเอ้ยเนี่ยเอาควายมานั่งมอไซค์หรือเอาควายมาขึ้นรถเพื่อที่จะไปแข่งขันควายชนกันนะคะ คือในเมื่อ ทางบ้านนอกนะคะเขาก็จะเลี้ยงควายใช่ไหมคะต้องจูงมานะคะ ถ้า ไม่ต่อให้ไม่ชนะ แต่ก็ยังจะได้ค่าที่จูงควายมานะคะ ค่าจูงควายเดินมาเนาะเพราะว่าเจ้าของควายก็ต้องจูงควายมาเพื่อที่จะมาถึงแข่งขันในงานใช่ไหมคะ แล้วเพราะว่าต้องเดินมาเดินเท้าไงทุกคน หมู่บ้านไกลก็ต้องเดินเท้ามา หรือใกล้ก็ต้องเดินเท้ามานี่ก็จะได้ตังค์นะคะ ต่อให้ไม่ชนะหรือ ก็ต้องได้ตังค์ค่ะ เขาให้ตังค์นะคะ เขามีรางวัลให้ค่ะ ถ้าควายที่ชนะก็จะได้ตังค์มากกว่าคนอื่นนะก็จะได้แบบรางวัลที่1นะคะ รางวัลที่1คนที่ตัวที่แพ้ก็รางวัลที่2นะคะ ก็จะมีแบบนี้กันนะคะ ถ้าควายที่ ประมาณ2-3 โมงเย็น4 โมงเย็นถ้าควายเยอะก็จะ แบบว่าจะ งานก็จะเสร็จ เย็นหน่อยนะคะ ถ้าควายมีแค่ประมาณ 3-4 คู่ก็จะเสร็จ เช้าหน่อยนะคะพูดไปพูดมาแล้วแบบลิ้นมันแบบ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็จะมีรางวัลมันก็เหมือนเนี่ยเปรียบเหมือนคล้ายๆเหมือนคนเราชกมวยกันนั่นแหละค่ะ มันก็มีเป็นงานแข่งขันกันนะคะ ก็ต้องมีรางวัลนะคะ ไม่มีใครที่แบบว่าจะเอาควายมาชนกันเพื่อที่ให้ควายเจ็บนะคะ ก็คือตอนนี้มันก็ไม่มี คือตอนนี้ไม่เขาก็ไม่ได้เอาเลี้ยงควายเพื่อที่จะไถนานะคะ เขาเลี้ยงควายไว้เพื่อที่จะชนกันนะคะ ที่เมืองยาง แต่ก็ไม่ค่อยมีคนที่จะเลี้ยงควายนะคะ ยิ่งนับวันยิ่งแบบคนเลี้ยงควายยิ่งน้อยลงนะยิ่งน้อยลงนะคะ อย่างเช่นแบบในเวียงเนี่ยยิ่งไม่มีเลยค่ะ ก็จะมีอยู่นะคะ มีอยู่ประมาณ1หมู่บ้าน2หมู่บ้านนะคะ ก็จะมีทางหมู่บ้านน้ำบกอะไรแบบนี้นะคะ ที่เลี้ยงควายนะคะ ควายที่ชนะก็จะได้เงินรางวัลเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นเมืองแผนนะคะ มันแล้วแต่งานนะคะ แล้วแต่อย่างเช่นแบบเงินรางวัลของเมืองยาง แล้วก็ เงินรางวัลที่เมืองหลวยหรือเมืองแผนนะคะ รางวัลที่1รางวัลที่2เงินรางวัลไม่เหมือนกันนะคะ มันจะแตกต่างกันไปอย่างเช่น ถ้าเมืองที่แบบว่าอุ้ยเมืองใหญ่น้อยนะคะ ก็จะได้เงินรางวัลเยอะน้อยนะคะ อย่างเช่นแบบเมืองแผนอย่างเงี้ยโอ้โหเงินรางวัลเยอะมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันละค่ะแบบรางวัลที่1จะได้เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่ารู้แต่ว่าเยอะมากแล้วเขาก็จัดงานที่แบบว่าอลังการมากนะคะ มีเวทีแบบว่าเช่านักร้องไปร้องเพลงด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ ที่ควายชนที่ควายชนกันนะคะ สถานที่ที่ควายชนกันก็แบบทันสมัยมากเขา จะขุดหลุมแบบใหญ่กว้างๆนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะใส่ระเบียงไว้เพื่อให้คนยืนมอง ควายชนกันไปในหลุมข้างล่างเนาะแล้วก็จะมีประตูอยู่ 3-4 ประตูเพื่อที่จะให้ควายแบบตัวถ้าตัวที่แพ้ก็เขาก็จะวิ่งไล่กันไงจะได้แบบมีประตูออกไปประมาณ 3-4 ประตูนะคะส่วนมนุษย์ ส่วนคนเราก็จะอยู่ข้างบนนะคะมองข้างบนลงไปข้างล่างนะคะแต่ว่าที่เมืองยางเขาก็จะเอากั้นเป็นรั้วนะคะเอารั้วเหล็กหรืออะไรอย่างนี้มากั้นไว้นะคะเพื่อ ให้คนเราอยู่ข้างนอกแล้วก็ดูควายชนกันนะคะไม่อย่างนั้นคือควายมันก็จะวิ่งมาในงานก็มีนะคะถ้าบางคนแบบ บ่าวสาวกันคู่บ่าวคู่สาวเขาไปนั่งกินร้านของกินที่แบบว่าใกล้ๆควายชนกันควายก็อยากจะเห็นควายชนกันก็อยากเห็นสาวก็อยากจะคุยอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะไปนั่งแบบนี้แต่ถ้าควายวิ่งอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดอันตรายอะไรนะคะเพราะคนมันเยอะไงเพราะเจ้าของควายเขาก็ไว้แบบว่าไว้ดูควายของตัวเองอยู่นะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่ามีรางวัลไหมก็มีนะคะเพราะมันก็ไม่มีใครที่จะเอาควายมาชนด้วยแบบให้ควายเจ็บตัวโดยที่ไม่ได้อะไรนะคะก็นี่แหละนะคะนี่ก็เป็นแบบ งานประเพณีนะคะควายชนกันที่เมืองยางค่ะอย่างเช่นแบบคนก็จะมีลำบงด้วยนะคะลำบงเชียงตุงอย่างเงี้ยเพราะเชียงตุงเขาจะมีแบบกลุ่มลำบงใช่ไหมคะแม่ลำบงอ่ะเขาก็จะมาลำบงนะคะในงานควายชนกันอย่างเงี้ยเพราะตอนกลางคืนก็มันก็จะมีคนขายของที่ยังไม่กลับก็มีเป็นคนแบบนั่งกินของกินกันบ่าวสาวอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีลำบงเสียงลำบงไปดูแม่ลำบงอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะพอเชียงตุงก็มานะคะแต่ว่า ไม่เห็นมาสักประมาณปี2ปีแล้วนะคะไม่มีแม่ลำบงนะคะที่เชียงตุงที่เมืองยางนะคะก็ต้องรอดูนะคะรอดูปีหน้าค่ะถ้าโควิดหายก็น่าจะจัดอยู่เหมือนกันนะคะปีนี้น่าจะไม่ได้จัดแต่ว่าดูเหมือนเขาว่าน่าจะเอาควายไปชนกันอยู่นะคะแต่คนไปแค่ 2-3 คนอะไรเงี้ยก็ให้มันแบบว่ายังไงอย่างน้อยก็ควายชนกันถ้าเราไม่จัดไม่เอาควายมาชนกันกลัวมันจะเกิด อะไรขึ้นที่เราไม่คาดคิดนะคะเพราะมันเป็นงานประเพณีไง ขนาดเรา จัดอยู่แค่จัด แบบว่าไม่ตามระเบียบนะคะ แบบว่าเมืองหลวยต้องจัดก่อนแต่ว่าเมืองยางแซงจัดนะคะอันนี้แค่ขนาดยัง ทำอยู่นะคะจัดงานควายชนกันอยู่แต่แค่ไม่จัดตามระเบียบแต่ก็ยัง เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะแต่ถ้าเราไม่จัดเลยล่ะอันนี้ก็แบบต้องคิดหนักหน่อยนะคะโอเคค่ะเนี่ยคลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องประเพณีนะคะควายชนกันให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวน้องสันจะทิ้ง รูปภาพนะคะที่เอามารวมๆกันไว้ ท้ายคลิปนะคะ ก็ปีนี้ไม่มีก็ไม่ต้องเสียใจนะคะก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวปีหน้าหรือปีไหนที่เขาจัดก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้แบบ ได้ชมกันอย่างที่แบบสมใจเลยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไมซุงค่ะ